นี่คือการร่วมแรงร่วมใจ ของคนงานนะคะ ที่สวนหลวง เนี่ยคุณยายถ่ายให้ดู นี่ค่ะ ตัดหญ้า กว้างมากค่ะ สะอาดร่มรื่นสวยงามอยู่ตลอดค่ะ นี่ค่ะ ดูพนักงานร่วมแรงร่วมใจทำงาน ตัดหญ้าเป็นโซนโซนค่ะ โซนนี้แล้วก็เดินไปโซนหน้าอีกวันหลัง วันนี้ก็โซนนี้ นี่ค่ะ กว้างค่ะ สนาม มีหลายที่หลายมุมค่ะ เยอะแยะที่จะให้ถ่าย นะคะ ดูรอบๆ ดูรอบๆนะคะ ดูดิ กอง หญ้าเป็นกองย่อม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  นู่นถึงนู่นเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่คือสวนหลวงค่ะ คุณยายก็กลัวแมลง เอ้ย กลัวไอ้บุ้ง นั่งพักค่ะ นั่งพัก นั่งพักแล้วเดินมาไกล นั่งพักแล้วก็จะเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงรถค่ะ อยู่แต่บ้านไม่มาเดินก็ไม่ดี <coughs> ได้มาเดินออกกำลังกายก็ดีค่ะ มันคุ้มมาก คุ้มค่า บางวันก็ขี้เกียจมา บางวันก็ขยันก็มา นี่ค่ะ เนี่ยคุณยายจะเดินตรง จะเป็นซุ้มนี่ค่ะ เนี่ยทางเดิน ในร่มไม่ต้องมีแดดตรงนี้ แต่โซนโน้นน่ะแดด โซนที่คุณยายไปไกลๆเมื่อกี้ แดดค่ะ โซนนี้ นี่ค่ะ กำลังตัดหญ้าสนามนี้กว้างๆนี่ค่ะ สนามกว้างมาก นี่ค่ะ เนี่ย จนมาถึงนี่ค่ะ ถึงโซน มุมแรกที่คุณยายเดินเข้ามานะคะ ก็จะเป็นดอกไม้แต่โซนที่คุณยายเข้าไปข้างในเมื่อกี้ ก็จะเป็นดอกไม้อีก แต่จะเป็นดอกกระเจียวเยอะกว่าค่ะ เยอะ ช่วงนี้ดอกกระเจียวจะเยอะ เดินไปไหนก็จะเจอ แต่ว่าตรงไหนเจ้าเขาจะปลูก จะมี แต่ดอกกระเจียว ค่ะ เนี่ย ตามสวนหย่อมเนี่ยจะเป็นดอกกระเจียว นี่ค่ะ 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 ไป คุณยายพาไปดู ตรงนี้ก็ จะเป็นดงดอกกระเจียวอีกที่หนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ยาวไปถึงนู่นค่ะรอบไปทางนู้น คือเสียงตัดหญ้าค่ะ เครื่องตัดหญ้า โอเคค่ะ ตรงนี้คือทางออกค่ะ ทางนี้คุณยายจะกลับแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นทุ่งดอกกระเจียวอีก นี่ค่ะ เยอะมาก จะเป็นทุ่งดอกกระเจียวอีก จะถ่ายอะไรนะคะ ดอกไม้นี่แหละสวยดี ดูแล้วไม่เบื่อ ดอกไม้อะ ดูยังไงก็ไม่เบื่อ เสียงเครื่องตัดหญ้ารบกวนอีกแล้วค่ะ โอเคจ้า คลิปนี้คุณยายก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ คุณยายกับหลานๆจ้า คุณยายกับหลานๆมาอีกแล้ว กดติดตามให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า โอเคจ้า สวัสดีค่ะ